สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่มาแนะนำวิธีการที่เราจะแก้ปัญหาในเรื่องของ การเข้าเฟซนะครับสำหรับคนที่ เวลาที่เราล็อกอินนะฮะผ่านแอปเฟซนะครับ แล้วต้องใช้รหัสเข้าสู่ระบบตามรูปนี้เลยนะครับ เชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยเจอปัญหาแบบนี้เหมือนกันนะครับ ก็คือหลุดจากเฟซแล้วนะครับ แล้วก็ล็อกอินผ่านแอป ก็ขึ้นเป็นต้องใช้รหัสเข้าสู่ระบบ แล้วเราก็ไม่รู้ว่าเราจะต้องไปเอารหัสนะครับ จากที่ไหนนะสร้างรหัสจากแอปยืนยันตัวตนของคุณแล้วป้อนรหัสเพื่อเข้าสู่ระบบ อันนี้เรา งงครับ เราไม่รู้ว่าเราจะต้องไปเอารหัสมาจากไหน เพราะฉะนั้น ให้เราทำตามขั้นตอนนี้นะครับ ก็ ค่อยๆดูนะครับ แล้วก็ทำความเข้าใจไปทีละสเต็ปนะครับ อ่าถ้าเราเจอหน้าแบบนี้นะครับ สิ่งที่เราต้องหาให้เจอก็คือมันมีข้อความนะเหมือน ข้างล่างหรือเปล่านะครับ ในเรื่องของ ต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมนะครับ คำก็อาจจะประมาณนี้นะครับ เพราะว่าแต่ละเครื่องแต่ละ ยี่ห้อเนี่ยข้อความอาจจะไม่เหมือนกันเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าเราเจอ ข้อความแบบนี้นะครับ ให้เรากดนะฮะด้านล่างเลยต้องการความช่วยเหลือใช่ไหมนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็จะมาสู่ฟอร์มแบบนี้นะฮะก็คือปัญหาการเข้าสู่ระบบ ฟอร์มนี้นะครับ ก็ ถ้าใครไม่มีฟอร์มนี้เนาะ ก็สามารถ add ไลน์เข้ามานะครับ เราก็จะมีเมนูให้เราเลือกในการกรอกฟอร์มนี้นะครับ เพราะฉะนั้นช่องแรกนะครับที่เราเห็นนะครับ ที่เป็นชื่อนามสกุล ของคุณบนบัญชีนะครับ อันนี้คือให้ใส่ชื่อ บัญชีเฟซของเรานะครับ ไม่ใช่ชื่อนามสกุลจริงเนาะ คือปกติแล้วนะครับ เราจะต้อง ตั้งชื่อเฟซเนี่ยเป็นชื่อ จริงนามสกุลจริงนะครับ แต่สำหรับคนที่ ไม่ได้กรอกชื่อเฟซนะไม่ได้ตั้งชื่อเฟซที่เป็นชื่อนามสกุลจริงเนี่ย ก็ให้เรากรอกชื่อ นะครับ ตามที่เป็นชื่อเฟซของเราเลยนะบางคนอาจจะเป็น เป็นนามแฝงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็กรอกไปนะครับ ส่วนผู้ให้บริการนะเครือข่ายมือถือก็คือ เราใช้เครือข่ายซิมเนี่ย อะไร เช่น เอ เอส ดี แท็ก TrueMove นะเรากรอกลงไป แล้วก็มาเลือกปัญหาที่คุณพบนะครับ ก็คือเลือกตามปัญหาที่เราเจอนะอย่างอันนี้คือเราเจอปัญหาคือ เอ่อไม่สามารถยืนยันตัวตนได้นะ แล้วก็เลือกปัญหาแล้วก็คำอธิบายนะปัญหาที่เราเจอ นะครับ ก็อธิบายไปว่า เรานะครับเล่นเฟซอยู่ดีๆนะครับ ก็หลุดออกจากเฟซ นะครับ แล้วพอจะเข้าอีกทีนึงเนี่ยคือให้กรอกรหัสนะครับ เพื่อเข้าสู่ระบบซึ่งเป็นรหัสยืนยันตัวตนสองชั้นนะถ้าขึ้นแบบนี้คือเราติดรหัสยืนยันตัวตนสองชั้นงั้นเราก็กรอกเข้าไปว่าเราเจอปัญหานี้นะครับ แล้วเราไม่สามารถเข้าได้ นะครับ แล้วเราทำอะไรไปแล้วบ้างนะครับ เช่นเราส่งเอกสารยืนยันตัวตนไปแล้ว เราก็พิมพ์ไป แต่ในขั้นตอนนี้คือสำหรับคนที่ ยังไม่เคยส่งเอกสารยืนยันตัวตนไปนะครับ แล้วเราเพิ่งมาติดนะครับ เราก็พิมพ์เข้าไปนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็มาเลือกอ่าอันนี้มันขึ้นให้เราอัปโหลดนะครับ คือเลือกไฟล์นะครับ ประจำตัวของคุณ หมายความว่าถ้าเรามีบัตรประชาชนนะฮะ ใบขับขี่หรือเอกสารทางราชการที่ออกให้ที่มีรูปของเรา แล้วก็มีเลข บัตรประชาชนของเราเนี่ย เราก็อัปโหลดลงไป นะครับ งั้นตรงนี้พอเราทำเสร็จขั้นตอนนะครับสำคัญที่สุดนะครับ ตรงคำอธิบายปัญหาที่คุณพบเนี่ยนะครับ ตรงนี้นะฮะ จะต้องอธิบายให้ละเอียดนะครับ อย่าพิมพ์สั้นๆนะครับ อย่าพิมพ์สั้นๆ บางทีไม่เข้าใจ นะครับ บางทีเจ้าหน้าที่เฟซเนี่ยคือคนนะครับใช้ในการตรวจสอบครั้งแรก ที่เราส่งเอกสารไปนะครับ ยังไม่ใช่ เอ ไอ นะครับ แต่หลังจากที่เราอนุมัตินะเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นระบบของ เอ ไอ ในการช่วยตรวจสอบนะครับ ครั้งแรกเลยนะครับจำไว้นะครับว่า เหมือนเราอะครับจะสแกนนิ้วเข้าทำงานนะครับ อยู่ดีๆเราไปสแกนนิ้วได้เลยไหมครับ ก็ไม่ได้ เราต้องทำการพิมพ์ลายนิ้วมือไปก่อน เพื่อให้เครื่องเนี่ยมันจำลายนิ้วมือของเรา หลังจากนั้นครั้งถัดไปนะครับ เราไม่ต้องไปทำอีกแล้ว เราก็แค่ไปสแกนนิ้วมือแค่นั้นเอง หลักการนี้เหมือนกันนะครับ ในการยืนยันตัวตนนะ หลังจากนั้นเราก็จะได้อีเมลนะครับ ตอบกลับจาก Facebook หน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ขอบคุณที่คุณส่ง ไอ ดี เข้ามา อันนี้คือเป็นการยกตัวอย่างนะครับ บางครั้งเนี่ยเราโดนแฮ็กเฟซแล้วมันเป็นชาวต่างชาติ เพราะฉะนั้นบางทีเนี่ย อีเมลที่ส่งมานะจะเป็นภาษาต่างด้าวที่เราอ่านไม่เข้าใจ เราก็สามารถเอาข้อความตรงนั้นนะครับไปแปลนะครับใน Google Translate นะครับ อ่ะสมมติว่าเราได้รับข้อมูล แบบนี้มานะครับ ก็คือประมาณว่าขอบคุณที่คุณช่วยยืนยันข้อมูลยืนยันตัวตนนะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะมีอยู่สองข้อนะที่เขาอธิบายก็คือให้เราออกจากระบบ Facebook นะครับ ทุกอุปกรณ์ หมายความว่าถ้าเราล็อกอินผ่านคอมพิวเตอร์อยู่ผ่านโทรศัพท์มือถือหรือแท็บเล็ตอยู่เนี่ย ให้ logout ออกทั้งหมดเลย ถ้าให้ดีคือ restart ทุกเครื่อง นะครับ แต่เบื้องต้นคือให้ logout ออกจากเครื่องทุกเครื่อง หลังจากนั้นก็ให้เรากดที่ลิงก์นะครับ พอเรากดที่ลิงก์เข้าไปเนี่ยนะครับ มันก็ คือลิงก์เนี่ยนะครับ ใช้ได้แค่ครั้งเดียว หมายความว่าถ้าเรากดลิงก์ไปแล้วนะครับ มันจะไม่สามารถมากดลิงก์นี้ได้อีก คือมันเป็นลิงก์ที่ใช้ได้ครั้งเดียว เพราะนั้น ต้องอ่านรายละเอียดให้ดีนะครับอ่าหลังจากนั้น เวลาที่เรากดลิงก์ไปเนี่ย มันก็จะขึ้นลักษณะแบบนี้ คือ ตัวเลขที่คุณป้อนไม่ตรงกับ รหัสของคุณโปรดลองอีกครั้งนะอาจจะเกิดปัญหาแบบนี้ขึ้นมานะครับ ไม่ต้องทำอะไรครับ เพราะเราไม่ได้รหัสถูกต้องไหมครับ พอเราไม่ได้รหัสเราก็ไม่รู้จะไปเอารหัสจากไหน ก็ให้เราลองตรวจสอบนะครับว่ารหัสเนี้ยนะครับ เอส เอ็ม เอส มีข้อความเข้าไหมนะครับ อีเมลนะครับ มีอีเมลใหม่ส่งเข้ามาหรือเปล่า ถ้าไม่มีนะครับ ถ้าเราเจอปุ่มแบบนี้นะครับ ลองวิธีอื่นนะครับ ให้เรากดลองวิธีอื่นนะ พอเรากดไปเนี่ย มันจะขึ้นหน้าตาแบบนี้นะครับ หน้าตาแบบนี้ก็คือมันก็จะบอกชื่อโปรไฟล์ Facebook ของเรา ชื่อ Facebook เนาะนะครับ เป็นชื่ออะไรก็แล้วแต่ตามที่เราตั้ง ดูว่ามันใช่ของเราไหม อันต่อมาก็คือให้เราเช็คตรวจสอบนะครับว่าอีเมลเนี่ยที่ปรากฏอยู่ตรงนี้ครับ มันใช่อีเมลเราไหม คุ้นไหมครับ หรือว่าเบอร์โทรเราคุ้นไหมครับ อันนี้ไม่จำเป็นจะต้องขึ้นเป็นอีเมลเสมอไปนะครับ อาจจะขึ้นเป็นเบอร์โทร แต่ส่วนใหญ่เนี่ย ถ้าเราถูกแฮ็กนะครับ มันจะขึ้นเป็นอีเมล แล้วอีเมลก็จะเป็นอีเมลแปลกๆที่เราไม่คุ้นด้วยนะครับ ไม่ มันไม่ใช่อีเมลเรานะครับ เพราะฉะนั้นวิธีการที่แฮกเกอร์เนี่ยเขาจะแฮ็ก Facebook เราก็คือเขาก็เพิ่มอีเมลของเขาไปนะครับ อย่างในรูปนะครับ เป็นอีเมลแฮกเกอร์เขาเพิ่มไป เสร็จแล้วเขาเข้าระบบเราได้นะครับ เขาก็จะไปตั้งค่ายืนยันตัวตนสองชั้น เพื่อบล็อกเราไม่ให้เราเข้านะครับ เขาเพิ่มอีเมลของเขาไป เขาไปตั้งค่ายืนยันตัวตนบล็อกเราไม่ให้เราเข้า เพราะฉะนั้นเขาก็จะมีเวลาในการที่เขาจะเอาเฟซของเราไปทำอะไรก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นให้เราเช็คนะครับว่าใช่ไหม ถ้าไม่ใช่นะครับนะครับ ถ้าไม่ใช่เราต้องทำยังไงต่อครับนะ เครื่องหมายตรงนี้นะฮะยังติ๊กเป็นในเรื่องของการส่งรหัสทางอีเมลนะครับ เพราะว่าเราไม่ได้ผูกเบอร์โทรเข้าไปนะครับอ่าเพราะฉะนั้นเราก็นะครับ ถ้ามีอีเมลของเราอยู่ด้วยนะครับ เรากดดำเนินการต่อนะครับ ถ้าเรากดดำเนินการต่อนะครับ แล้วปรากฏว่ายังไม่มีอีเมลเข้าทำไงนะครับ เราก็มาลองกดอันนี้นะครับ เข้าใช้งานไม่ได้อีกใช่ไหมนะครับ แล้วก็ดูรายละเอียดนะครับที่เฟซแนะนำนะครับโอเค ถ้าเรากดดำเนินงานต่อเนาะ เพราะว่าในเนี้ยนะครับ ตัวอย่างเนี่ยมันมีอีเมลของเราอยู่ ก็คืออันบน อันล่างเนี่ยเป็นของแฮกเกอร์นะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับ มันจะเข้ามาหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ เหมือนเราล็อกอินใหม่นะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเรากดนะฮะล็อกอินนะครับ กดที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ เพื่อล็อกอินนะครับ มันก็จะเข้ามาหน้าตาประมาณนี้นะครับ ก็คือให้เรากรอกรหัสผ่านนะครับ ถ้าเราจำรหัสผ่านของเราได้เนาะ แล้วไม่ได้ถูกเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับ เรากรอกรหัสผ่านเข้าไปนะครับ มันก็จะมาติดสองชั้น แน่นอนว่าในขั้นตอนก่อนหน้านี้มันคือแค่การส่งเอกสารยืนยันตัวตน แค่นั้นเอง ไม่ได้รหัสที่เราได้มาเนี่ย คือมันไม่ใช่รหัสสำหรับการยืนยันตัวตนสองชั้นนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราล็อกอินเข้ามานะครับ กรอกรหัสผ่านของเรานะครับ มันก็จะเข้ามาหน้านี้ นะครับ ก็คือมันจะถามว่าเรามีปัญหาใช่ไหม สังเกตนะครับ รูปข้างบนเนี่ยนะ address bar เนี่ยยังคงเป็นเอ่อเป็นโหมดที่เป็น mobile mode นะครับ ก็คือเป็น m dot facebook นะครับ เพราะฉะนั้นให้เรากดนะที่อันนี้นะครับ มีปัญหาใช่หรือไม่ หลังจากนั้นมันจะเข้าหน้านี้นะครับ ก็คือฉัน ไม่มีโทรศัพท์ ของฉันนะครับ ให้เลือกอันนี้นะครับ มันจะขึ้นอยู่ประมาณ สามสี่ อัน ให้เราเลือกนะครับว่าฉันไม่มีโทรศัพท์ของฉัน นะสำหรับคนที่ใช้ Mobile Mode นะฮะ โดยปกติแล้วผมจะแนะนำให้ทุกคนเนี่ย ใช้เป็นแบบ Desktop Site ก็คือเหมือนเราใช้คอมพิวเตอร์นะครับ หลังจากนั้นมันจะมาสู่หน้านี้นะครับ ก็คือให้เรากดที่ติดต่อเรา นะครับ ให้เรากดที่ติดต่อเรานะครับ เพื่อเข้าสู่ขั้นตอน การยืนยันตัวตนโดยการระบุอีเมลนะครับ อีเมลที่เราระบุนะครับ เป็นอีเมลที่ สามารถให้เฟซเนี่ยติดต่อเราได้ หมายความว่าเราสามารถที่จะเข้าอีเมลนั้นน่ะเข้าไปดูอีเมลที่เฟซส่งมาให้เรานะครับ ไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นอีเมลที่เป็นอีเมล ที่เราสมัครใช้งานเฟซหรือว่าล็อกอินเข้าเฟซนะครับ เพราะบางทีอันนั้นมันเป็นเฟซที่เราไม่เคยเข้าใช้ นะครับแล้วเราก็ลืมรหัสผ่านนะครับเราเราก็กู้อีเมลนั้นไม่ได้ ก็ให้เรา ใช้อีเมลอื่น หรืออาจจะสมัครอีเมลใหม่นะครับ แนะนำให้เป็น Gmail นะครับ แล้วก็มาขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนที่สองก็คือหลังจากเราป้อนอีเมลเสร็จนะครับ ก็คืออัปโหลดเอกสารประจำตัว นะครับ ตรงนี้เราไปกดตรงนี้ไม่ได้นะครับ ก็คือให้เรากดปุ่มถัดไปนะครับ พอเรากดปุ่มถัดไปนะครับ ก็กรอกอีเมลนะครับ อัปโหลดบัตรประชาชนนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อย่าลืมนะครับ การถ่ายหรือว่าอัปโหลดรูปบัตรประชาชนเนี่ย จะต้องเป็นแนวนอนนะครับ ไม่ตะแคง ไม่ให้เจ้าหน้าที่เขาตะแคงดูนะครับว่าเอ่อรูปมันกลับหัวนะครับ เช็คให้ดีนะครับ รูปถ่ายจะต้องชัดนะครับ บัตรประชาชนจะต้องเห็นมุมทั้งสี่มุมชัดเจน ไม่มีแสงสะท้อนนะครับ ไม่เบี้ยวนะครับ ต้องเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ พยายามถ่ายนะครับ แนว แนวที่ตั้งฉากกับบัตรประชาชนนะครับนั้นหลังจากที่เราส่งเสร็จเนี่ยนะครับ มันก็จะมีข้อความบอกว่าเราจะต้องใช้เวลาประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ชั่วโมง จริงๆ ปัจจุบันนี้มันมากกว่านี้ครับ ช่วงโควิดเนาะ อาจจะใช้เวลาบางคนก็ หนึ่ง วัน สอง วัน สาม วัน แล้วแต่บางคน เจ็ด วัน บางคน สิบสี่ วัน บางคนเป็นเดือน บางคน สอง เดือน อันนี้แล้วแต่กรณีนะครับ บอกไม่ได้นะครับว่า จะต้องใช้เวลานานเท่าไหร่นะ ก็ระหว่างนี้ให้เรารอเช็คอีเมลของเรานะครับ ทุกๆวัน นะ เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรากดเรียบร้อยนะครับ เราเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ เป็นหน้าที่เราจะล็อกอินเนาะ นะครับ หลังจากที่เรานะครับ ล็อกอินนะครับ หรือเราได้อีเมล คือเวลาเราล็อกอินเนี่ย เรายังไม่ได้อีเมลที่หน้าตาแบบนี้นะครับ ซึ่งเฟซได้ส่งมาให้นะครับ จะเป็นอีเมลที่มีรหัสผ่านชั่วคราวให้ แนะนำว่าอย่าไปกดลิงก์นะครับ ย้ำตรงนี้เลยนะครับ อย่าไปกดลิงก์นะครับ เพราะว่า บางทีเนี่ยนะครับ เรากดลิงก์ไปเนี่ย มันใช้งานไม่ได้ นะครับ ให้ชัวร์ก็คือให้เราเอารหัสนะ มากรอกนะครับ เป็นรหัสผ่านนะครับ ก็คือเราล็อกอินนะครับ ปกตินะครับ ตามปกติเลย ล็อกอินตามปกติ ใช้ username ของเรานะครับ แล้วก็เอารหัสผ่านนะจากเดิมที่เรากรอกรหัสผ่านของเราเนาะ ก็เปลี่ยนใหม่นะครับ ให้เราเอารหัสผ่านชั่วคราวนะครับ จากในอีเมลที่เฟซส่งมาให้ไปกรอก ย้ำนะครับว่ามันกรอกได้ครั้งเดียว นะครับ แล้วเราต้องเช็คนะครับว่าบางทีเนี่ยข้อความมันเป็นภาษาอังกฤษ บางครั้งข้อความมันเป็นภาษาญี่ปุ่น ภาษารัสเซีย หลายๆภาษา ภาษาเวียดนามอย่างเงี้ยเราอ่านไม่ออกนะฮะ ให้จำรูปแบบว่ามันหน้าตาประมาณนี้ สังเกตง่ายๆก็คือตรงนี้ครับ เราจะสังเกตได้ว่ามันจะมี password นะครับ เป็นตัวประมาณ เจ็ดแปด ตัว สิบ ตัว แล้วแต่นะครับ หลังจากนั้นเวลาที่เรากรอกเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะเข้าเฟซได้ แล้วเฟซเนี่ยนะครับ ถ้ามันเป็นอีเมล แปลกๆนะครับ เฟซก็จะให้เราลบอีเมลนะครับ แล้วให้เรายืนยันเบอร์โทร หรือบางทีถ้าเราเลือกนะครับ เป็นระบุชื่อเพื่อนก็คือทำตามขั้นตอนนะครับ มันจะให้เราระบุชื่อเพื่อน เลือกชื่อเพื่อนนะครับ ถ้าเราเลือกถูกครบ มันก็อาจจะอนุญาตให้เราเนี่ยเข้าเฟซ หรือบางครั้งเราอาจจะยืนยันด้วยเบอร์มือถือ แต่ระวังนะครับ ระวังนะครับว่าเบอร์มือถือเนี่ยบางทีมันเป็นเบอร์มือถือเก่า เราจะไม่สามารถยืนยันเบอร์มือถือได้ เพราะฉะนั้นให้เช็คนะครับ ถ้าใครที่เป็นเบอร์มือถือปัจจุบันโอเค นะครับ มันก็จะมีข้อความเนี่ยส่งไปที่ เอส เอ็ม เอส เราก็เอามากรอกนะครับ เอารหัสมากรอกแล้วกดยืนยัน แต่ถ้าไม่ใช่เบอร์มือถือเรานะครับ กดย้อนกลับนะครับ ไปเลือกวิธีอื่น นะ ไปเลือกวิธีอื่น ไม่งั้นเราจะเข้าเฟซไม่ได้นะครับ แล้วเราจะไม่สามารถย้อนกลับมาใช้รหัสผ่านอันนี้ได้อีกแล้วนะครับ ที่เฟซส่งอีเมลมาให้เรา โอเคนะครับ ย้ำกันตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องค่อยๆอ่านแล้วทำความเข้าใจแล้วก็เช็คให้ละเอียดนะครับ แล้วรหัสที่เราได้รับนะสมมติว่าเราส่งข้อความไปแล้ว รหัสที่เราได้รับเนี่ยมันมีเวลาไม่เกิน หนึ่งนาที เพราะฉะนั้นเราจะต้องเช็ค เอส เอ็ม เอส ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าส่งรหัสไปแล้วงงไม่รู้จะไปเอารหัสจากไหน ต้องเช็ค เอส เอ็ม เอส นะครับ โอเค หลังจากนั้นนะ ถ้ามันมีเมลแปลกๆที่เป็นเมลของแฮกเกอร์นะครับ เฟซก็จะให้เรายืนยันการลบอีเมล นะครับ เพราะฉะนั้นการที่เราจะลบอีเมลนะครับ เราก็กรอกรหัสผ่านของเราล่าสุดนะครับ ไม่ใช่รหัสผ่านจากอีเมลนะครับ เพราะว่ารหัสผ่านจากอีเมลเป็นรหัสชั่วคราวที่เราใช้แค่ครั้งเดียว มันจะไม่สามารถใช้อีก เพราะฉะนั้นหลังจากที่เรามาถึงขั้นตอนพวกนี้นะครับ ให้เราใช้รหัสผ่านล่าสุดของเรา นะครับ ที่เราล็อกอินแล้วมันติดการยืนยันตัวตนของฉันนะฮะ ใช้รหัสนั้นแหละนะครับ ในการลบอีเมล จำเป็นมากที่เราจะต้องลบ เพราะไม่งั้นนะครับ กิจกรรมต่างๆที่เราล็อกอินเข้า ล็อกเอาท์ออกเนี่ย แฮกเกอร์มันรู้หมดนะครับ เพราะว่า กิจกรรมต่างๆจะถูกส่งไปที่อีเมลของแฮกเกอร์ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรีบลบ นะ ใส่รหัสผ่านของตัวเองล่าสุดนะครับ ตรงนี้เพื่อยืนยันการลบอีเมลนะครับ กดลบ อีเมล ก็จะเสร็จขั้นตอนนะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งสำคัญนะครับ ในการที่เราจะล็อกอินเข้าเฟซของเรานะครับ ด้วยการใช้รหัสผ่านชั่วคราวจาก Facebook นะที่ส่งอีเมลมาให้เรา นะครับ ขั้นตอนสำคัญที่เราจะต้องทำก็คือส่งเอกสารยืนยันตัวตน แล้วก็รอรับอีเมล นะครับ เช็คอีเมลทุกวันนะครับ บางครั้งช้าบางครั้งเร็ว นะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับมือใหม่นะครับ ที่เจอปัญหาในการที่จะต้องใช้รหัสเข้าสู่ระบบ เราก็จะสามารถแก้ไขปัญหาด้วยตัวเองได้นะครับ ถ้าใครนะครับชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe นะครับ หรือถ้าใครจะสนับสนุนช่องนะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดใต้คลิปได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ